สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องแท็กเตอร์ น้องแท็กเตอร์ตำลาว วันพุธที่ผ่านมาน้องแท็กเตอร์ให้เข้าสองเก้าตรงๆ วันที่เจ็ด วันศุกร์พฤศจิกายนหกแปดน้องให้มาแล้วสองตัวหางเดียวพี่น้อง นี่คลิปนี้จะเป็นเลขลาวด้วยจ้ะเด้อลาวพัฒนาไปเฮารับชมเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ มาตามน้องแท็กเตอร์ป้าอาจารย์แท็กเตอร์ คือแม่นคักแท้ เอฟ ซี ว่าจังไดผู้บอกอุ้ยแม่น้องนาดา วันจันทร์ที่ผ่านมาน้องแท็กเตอร์ให้ตั้งสี่ตัว เข้าจริงๆ พอสื่อมันบอกมันผัดอัน
เลขตัวเก่า
มันผัดมาออกกันเมื่อวันอังคารอีกไหมสี่ตัวไหมจ๊ะ
อืม
หรือวันพุธเพิ่นให้วันจันทร์วันจันทร์มันออกแต่สองหกไหมจ๊ะ
อืม
บานี้อันพอวันน่ะวันพุธมาออก
ออกสองออกสี่เลย
ออกสองเก้าสองหกเลยแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ว่าโอ้ย
อืม
คือมันเขาว่าเนาะให้แม่นก็จริงแต่ว่าพอวันพุธมากกับเพิ่นก็ให้เพิ่นให้สองเก้าพี่น้องนี่เด้อนี่หลักฐานพร้อม อันนี้วันวันที่ห้าพฤศจิกา เป็นวันจันทร์แม่องดามาตามพี่น้องมาตามเพิ่นเพิ่นบอกว่า หนึ่งสองเจ็ดกับสองเก้า แม่องดาเลยตัดหนึ่งสองสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดผลปรากฏว่าเลขออก ล่างเลขลาวพัฒนาออกล่างสองเก้าโอ้สุดยอดจริงๆข้างบนออกสองหกพี่น้องเอ้ยออกตัวเก่าแต่ว่า เอฟ ซี มันก็โชคดีกับน้องแท็กเตอร์เพิ่นก็โอนเงินมาให้น้องซื้อนมเพิ่นก็บ่ถืกหลายมาจ้ะแล้วก็ เอฟ ซี ก็เลยตำหนิแม่น้องดาวแม่น้องนาดาลงให้เร็วๆหน่อยเมื่อนั้นเมื่อวานนี้แม่น้องดาวันวันวันพุธแม่น้องดาลงไปกะประมาณ ห้าโมงแลง คนบางคนเพิ่นก็ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็มาจากทำงานแม่จ้ะ
ก็ลืมไปเลยเนาะบ่ได้ซื้อ
เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งมาเบิ่งอีกทีคือเลขออกไปแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเสียดาย โอ้โหอาจารย์ เกือบเข้ามาลื้อหลังคาอีกเฮานะ <laughs> เอานี่แม่นอีกเด้อมื้อนี้ วันนี้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดตำลาวอีกเด้ แต่ว่ามื้อนี้จะเอาเงินมามอบให้น้องแท็กเตอร์พี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาเอาอันนี้ให้คุณยาย
ลาจับเอาเงินนำแม่แป้งดูลูก
เอาลูกเอาใส่เอาเงินใส่กระเป๋านี่
จับมาจองเบิ่งดูลูก
เอาเงินจับดู
จับเอาแน่ลูกละ
เอาไปซื้อนม
เดเดใส่มือเดใส่มือเดใส่
เอาไปซื้อนมเอา
อืมเดใส่มือแล้วกำเอาก็
บ่บ่
บอป้าผลบอเอาเลยพี่น้องเอาให้คุณยายจากคุณยาย
ลูกกำ เอาเงินบ่เป็น
เอาให้คุณยาย
สาธุ เอฟ ซี เอ้ยให้สุขๆมันๆเด้อตลอดปีเด้อ
ค่ะ อืม เพิ่นก็บ่ได้ถือกหลายแต่พอเพิ่นมีคันเพิ่นก็มีน้ำใจให้แม่แม่
ว่า แม่น
เอฟซีเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ที่ไว้แต่ซื้อนมละให้
ไปซื้อนมซื้อข้าวผัดไว้ยังให้เขายังที่เพิ่นอยากกิน
อืม
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้
อืม
น้อยหลายเพิ่นก็ถึกน้อยถึกหลายเพิ่นก็แบ่งให้น้องแท็กเตอร์ เอาไม่แม่นอีกเด้อวันวันวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์วันที่เจ็ดเห็นไหมครับ
ครับ
อืม
ยิ้มให้ เอฟ ซี เบิ่งดู ว้ามื้อนี้น่าสดใสเด้พี่น้องอีข้าวกับหยังน้อมื้อนี้
ตาหัวหายแล้ว
อ๋อเพิ่นอาบน้ำ
ตาหัว
อ๋อบ่น่าเกลี้ยงไปลอยอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่มื้อนี้วาดอิหยังเบิ่งให้วาด เอฟ ซี เบิ่งดู เอฟ ซี ว่าแม่น้องณดาให้น้องเขียนไม่ได้เหรอเลข
เราบ่รู้เราบ่รู้ตัวหนังสือ
น้องเพิ่นบ่รู้หนังสือแม่จ้ะเพิ่นบ่จักฮอดตัวเลขซ้ำ
แม่น
อันนี้เวลาเพิ่นบอกก็สิมีแนวมาบอกเพิ่นเนาะแม่เนาะเพิ่นจังเว้าเป็นได้แม่นจ้ะเพราะว่าเราน้องเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเด้อจ้ะเด้อ
มีเส้นมีเส้นของ
ไปอยู่แค่ ฮอดอนุบาลบ่แม่
เราไปโรงเรียนแต่ว่าเราไปเล่นซื่อๆมัน
อื ม
พัฒนาการเรามันช้า
จ้าจ้า
เราไปคบหมู่ซื่อๆ
จ้าคือไปไปโรงเรียนยังบ่ทันได้
เราสิบ่เข้าเรียนเข้าหยัง บ่บ่ได้หนังสือบ่รู้จักหยัง
ยังบ่ทันได้อิหยังซ้ำเนาะจ้ะเนาะอืม
เลขบ่รู้จักหยัง
จ้า อันแม่ของดามาเมื่อกี้เห็นยายกับหลานกำลังป้อนกันกินแตงโมพี่น้องเอ้ยถ่ายก็บ่ทัน
ว่าเขาเราบ่กินเรา
เอ้ อเพิ่นก็วาดคักเด้นี่ วันที่เจ็ดนี่วันเจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดนี่เอากะคักเด้ออาจารย์เด้อ ยายก็จะมาลื้อหลังคาบ้านเฮาเด้ สองงวดซ้อนเด้อพี่น้องลาวพัฒนาคลิปนี้จะเป็นเลขลาว วันจันทร์ให้สองหกวันพุธให้สองเก้าพี่น้องเข้า จังๆโดนเต็มเต็มพี่น้องเลย ใจ วันพุธนี่นะครับ มันสิออกตัวไหน
สองเก้า
มึงเด้อพี่น้องเพิ่นก็วาดไป เพิ่นก็นอนจังซี่แหละพี่น้องนอนนี่ มื้อนี้ยายเพิ่นปูที่นอนให้จ้ะปูผ้าให้นอน
ปูห้องซื่อๆนี่ล่ะ
อืม อากาศมันเริ่มเย็นแล้วเด้อจ้ะ เอฟซีว่าน้อง
บอกแม่แป้งตัวลูกบอกแม่แป้งลูก
น้องแทรกเตอร์แม่นจริงๆไปถามน้องแทรกเตอร์ให้หน่อยวันศุกร์ลาวพัฒนา
สองเก้า
ยังครับ ตัวได้ครับ เด้อพี่น้องใจเย็นเด้อเรากำลังถามเพิ่นอยู่ นี่เพิ่นกำลังใช้สมาธิตัวได้ล่ะลูก
ลืมละ
เด้อค่อยๆคิดลูกบ่ยาก บ่ฟ้าว ลูกหลานสิให้ตัวใด เอฟ ซี ก็บอกมาโลดเด้อลูกเด้อ ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำวันศุกร์เพิ่นมีน้ำใจให้ได้ลูกถึกหาถึกสิบเพิ่นก็โอนมาให้ บักลาจะได้กินนมดีน่ามันบ่ลูกอยากกินนมดีน่าได้ให้คุณยายไปซื้อให้ลูกเด้อ วันศุกร์นี่มีเฮบ่ครับวันศุกร์นี่
เฮ
มีเฮอยู่ตัวใดแหละลูกตัวใด เออเนี่ยเพิ่นกำลังสิบอกเนี่ยเลขตัวใดน้อสิออกในวันที่วันที่เจ็ด
บอกตัวโลหลาจังสิได้กิน
เลขลาวเด้ลูก
นม
เลขลาว
เด็กลาวล่ะบอกเลยลูก
แม่นเลขลาวนี่ ตัวใดสิออก
นี่แม่แปลงเงินมาให้แล้วนี่
หกเก้า
หกเก้า
เออ
โอ้ยว่าดังๆรู้ว่าดังๆรู้หกเก้านะโอ้พี่น้องเอ้ยก็สิได้ยินจากเพิ่น
ตัวใดก็ลูก
หกเก้า
อ
อืมื
ม
หกเก้าเก้าหกเอ้าพี่น้อง ดูนี่นี่แหละ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อแปลงเอ้ย
แม่นจ้ะ
เขียนเก้าเก้าหกหกลงไปตัวสองอืม
เนาะ
เก้ากับหกมันมันตัวเดียวกันมันเป็นเลขเป๋าเด้
กัน อืม
แม่นนั่นล่ะจบ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
นี่สองตัวนี่กันเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
อ้วนดูอันนี้ตัน อันนี้ตังปอมันก็ตังปอ
มันก็สิอยู่รอนี่ล่ะเลข
เห็น
ไปใส่มาใส่ละ
เห็นไหมตังปอจะเดินเอา
สองคู่ข้างล่างคือตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ดาวมาทำขาหนูได้ไง
ล่างข้างบนครับ
ตรงนี้มันจะมาบนมาล่างลูก
บน
บนแม่นบ่ครับ เน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อเสียง แต่ไม่มัน
แต่แม่นเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นบอกบนคือบนล่างคือล่าง อำนาจมาน้องเพิ่นแม่นเลยจ้ะ สรุปนะคะ สรุปเลขของน้องแทรกเตอร์
สองเก้าก็นำแน่ล่ะ
วันที่ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดตำลาวน้องเพิ่นให้มาแล้วหกเก้าเก้าหกส่วนแม่น้องณดาข้างล่างคือเก้าเก้ากับหกหกคือตัวกันนะคะเพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันหันหัวหันหางสื่อพี่น้องอย่าว่ากันเด้ออย่าว่าเลขหลายจังสั่นจังสี่เพราะว่าหกเก้าเก้าหกแม่งได้คิดว่า เลขเลขลาวมันมักเบิ้ลไหมจ๊ะบางทีเก้าเก้าหกหกแบบนี้มันก็มาได้ไหมจ๊ะ
เก้าสองแม่เอาไว้นั่นแน่ มันเด็กตัวเก่ามันบ่แน่เด้แป้ง
ก็บ่รู้เลยคุณบอกหกเก้ากับหกเก้าไหมจ๊ะเอ้า
มันบอกสอง
เจ็ด
เนาะ
เจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปดตำลาวนะคะหกเก้าเก้าหกเน้นบนนะคะส่วนเก้าเก้ากับหกหกคือ กันนะคะเอาขอบคุณน้องแทรกเตอร์หลายๆที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องแทรกเตอร์นะคะ